คำถามนี้ <laughs> ถามซื่อๆเลยแต่น่าสนใจ
ร่วมเพศกันทางทางก้นนะจ๊ะ มีโอกาสจะติดเชื้อเอดส์ไหมจ๊ะ มากมากกว่าทางทาง ทางธรรมดาป่ะจ๊ะ
จริงๆแล้วเนี่ย แตกต่างกันมากนะครับเพราะว่าตรงทวารหนักนี้มันไม่ได้เตรียมมาสำหรับ
อืม
การ ร่วมเพศ
ครับ
ไม่เตรียมมาเพราะฉะนั้นเวลาจะร่วมเพศเนี่ยโดยสภาพทางสรีระของผู้หญิงก็จะมี น้ำมาหล่อลื่นนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้มี การร่วมเพศได้อย่างมีความสุขแล้วก็คือไม่เจ็บปวด
ครับ
แล้วก็อวัยวะก็จะไม่ได้มีการถลอกปอกเปิก
โอ้
แต่ถ้าสมมติว่าร่วมเพศทางทวารหนักนี่ความเสี่ยงมันจะสูงขึ้น
อืม
เคยมีคนก็คำนวณว่า ถ้าในสามีภรรยาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดเชื้อนะฮะ
ครับ
ร่วมเพศทางทวารหนักนี่จะเสี่ยงประมาณหนึ่งในร้อย คือร่วมร้อยครั้งติดครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ร่วมเพศทางช่องคลอดเนี่ย จะติดประมาณหนึ่งในห้าร้อย
อ๋อ
จากจากจากผู้ชายไปสู่ผู้หญิงหรือจากหนึ่งในพันจากผู้หญิงมาสู่ผู้ชาย
น้อยกว่าลงไปอีก อื
นึกออกไหมฮะ
มอืมครับ
ค่ะ
คือตัว
ค่ะ
ผมเข้าใจ
ใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นสถิติที่ที่เก็บในต่างประเทศนะครับโดยเขาวิธีการสุ่มไปสอบถามแต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
ผมเข้าใจ
แต่ผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่าเรายุ่งกับใคร ถ้าเราไปยุ่งกับหญิงบริการเนี่ยเพียงครั้งเดียวก็ติดแล้วไม่ต้องรอนับว่าตอนนี้ทำมาห้าสิบครั้งแล้วยังเหลือห้าสิบครั้งความเสี่ยงมันจะน้อยลงคือแค่ครั้งละสองครั้งก็ติดแล้ว
เข้าใจ
แต่ความเสี่ยงจากการจากทางวัฒนธรรมจะสูงกว่าเนื่องจากว่าอวัยวะมันจะมีรอยถลอกปอกเปิดปอกปอกเปิกแล้วก็อาจจะมีเลือดออกซึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งทำให้ติดเชื้อได้ง่าย
คือตบถ้าพูดง่ายๆอย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นข้อสรุปว่าไอ้วิธีจะไปเลี่ยง สมมุติว่าไปเที่ยวหญิงบริการแต่อาจจะเลี่ยงไม่ไม่ยอมร่วมเพศข้างหน้าไปใช้ทวารหนักแทน เพื่อจะป้องกันเอดส์ซึ่งจริงๆจะแย่
ยิ่งยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ครับ
ไปกว่า
ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะ
เข้าไปใหญ่
ไม่ว่าจะทางหน้าทางหลังเนี่ยมันเสี่ยงทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการไม่ให้เสี่ยงก็คือใช้ถุงยางอนามัยเท่านั้นนะครับ
อืม
หรือไม่ก็คือถ้าถ้าไม่ยุ่งก็ดีที่สุดแต่ถ้ายุ่งแล้วก็ต้องใช้ถุงยางอนามัยไม่ว่าจะเป็นทางหน้าถึงเสี่ยงน้อยหรือทางหลังถึงเสี่ยงมากวิธีการร่วมเพศทางทวารหนักส่วนใหญ่นี่นะฮะ เขาจะทำให้คือถึงเขาเขาใส่ถุงยางอยู่ดียังไงก็ต้องใส่แต่ว่าจะทำให้มีความสุขได้มากขึ้นก็โดยการใช้พวกสารหล่อลื่น
อ๋อ
นะพวกครีมเจลลี่นี่จำเป็นมาก
อืม
นะครับใช้มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะไม่มีความสุขอาจจะมีความสุขฝ่ายนึงแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่มีความสุข
อืม
นะครับ